สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 12 ตุลา 2566 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 150 บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับแล้วที่ 2 ครั้ง ราคาล่าสุดลดลงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:49 น.ครั้งที่ 2 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 32,250 บาท รับซื้ออยู่ที่ 32,150 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 32,750 บาท รับซื้ออยู่ที่ 31,578 บาท 28 สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองครั้งที่ 2 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ส่วน spot gold มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1876.50 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1877.170 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.17% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 36.240 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.53% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ